สวัสดีชาว GAMER ผมยินดีต้อนรับสู่การ EVA GAMER กิจ EVA เจ้าเก่านะครับผมกลับมากับ DLC เอ้ย DMC ในไอ DMC Devil May Cry ใน DLC Vergil Downfall หรือดาวฟ้านะฮะ แหมแม่ง DLC DMC แม่งกูงงนะฮะ ก็ใน part นี้นะฮะเราจะมาเจอกับร่าง Hollow แล้วนะหรือ เป็นร่างมารของตัวเองนะประมาณนี้ฮะเราไปดูเลยว่าจะเจอยังไง แอนนาล็อกกูจะปังอีกเปล่าเนี่ยเฮีย แล้วแผลในใจของเวอร์จิลก็หายไปครับครบแล้วครับ
You've done it.
แกทำสำเร็จตอนนี้รู้สึกยังไงล่ะ
Power.
พลัง ฉันต้องการพลังอีก
More power.
หืม
You have something that belongs to me.
แกมีอะไรสักอย่างจากฉัน
This is mine.
นี่ของฉันนะเว้ย
Then I'll take it.
แล้วฉันจะเอามันมา ได้เวลาไฟครับ โอ้โหแต่ผมคงจะไม่ทำ no damage แบบดันเต้ได้นะครับเนื่องจาก แม่งก็ ผมก็ไม่ถนัดไอเวอร์จิลด้วยเท่าไหร่นะ แม่อะไรหลอกไปทางซ้ายแม่งยกไปทางขวาเฉยเลยกลัวงง อ่าฮะ เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้า อ่าฮะ มา โอ้เชี่ย เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยเจ้าเอ้ยเอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้า อู้ เฮ้ยอะไรวะ มันใช้พลังครับ ยามาโตะนะฮะ สังเกตนะพอรางง้างดาบปุ๊บให้เราทำการหลบครับอ่าฮะ โดยการทำการกด dash นะครับ เกิดเรากดก่อนหน้านี้มันจะโอ้เชี่ย ถ้าเกิดเรากดก่อนหน้านี้เราจะเสียเลือดครับ อ่าฮะ ไม่ได้แดกกูหรอกนะ อ่าฮะโอ้เชี่ยโดนแดกเลยสัส มึงแดกกูเหรอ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  อ่าฮะอีกแล้วเหรอ โอ้ชิต ฟันฟัน ฟัน เอ้ยชิเอ้ยชิ มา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  เฮ้ยชิเฮ้ยชิโอ้โหหลบเฉียวตูดนิดเดียวเอง ยังไง โอ้ยแม่งไรจะคิก มา โอ้ชิต อ๋อฮะโดนไปอีกหนึ่งดอก โอ้ โอ้ยโอ้โหแม่งมาเยอะมาเยอะมาเยอะ อันนี้จะเร็วหน่อยครับ รอบนี้จะเร็วหน่อย เฮ้ยกูไปทางซ้าย แอนาล็อกเออครับ อืม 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 มา รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายเหมือนกันแหละ อืมอืม โอ้โหต่างคนต่างโดน เรามีอะไรเหมือนกัน เหมือนกัน
Thank you.
ขอบคุณนะ ทำการดูดพลังครับโอนิมุชะดูดเข้ามา จากหัวกระเซิงกระเซิงครับ ตาเปล่งแสงไซคอป โอ้โหเป็นนิวเคลียร์เลยทีเดียว และแล้วเวอร์จิลร่างเก่ากลับมา แหมทรงผมเท่เลยทีเดียว <laughs> นะตอนแรกหัวกระเซิงเจ้ตาแดงไม่พอหัวเท่ด้วย นะ ก็จบกันใน part นี้ part นี้ผมอาจจะ fail ไปบ้างเล็กน้อยนะครับ นะบ้างเปล่าวะ ฮะมาดูดิ มาดูกัน เรามาลองดูกัน โอ้โห ได้เยอะอยู่นะดูใน leaderboard เลย แบบ Devil Hunter ใครที่หนึ่ง โอ้ยมันทำไปได้ไงวะ แม่งโหดแท้วะ เอาวะ ก็จบกันใน part นี้ครับเจอกันใน part ต่อไปอาจจะเป็น part ที่จบเอ้ย part จบแล้วแหละนะมี6 part นะเกมนี้ด่านนี้ DLC นี้นะจ๊ะ